สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับก๊วนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับไทยแอดมึนตอบคอมเมนต์ไม่ทันก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับแต่ว่าแอดมึนอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะไหลนะครับไอโรดตาโพด
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็ไปเจอโพสต์ดีๆนะครับของชาวสปป.ลาวนะครับเกี่ยวกับการเกิดเป็นคนลาวนะครับว่ามันมีข้อดีอะไรบ้างนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรนะครับไอแอดมือเห็นแล้วมันชื่นใจนะครับก็เลยอยากจะเอาคอมเมนต์มาฝากก๊วนมึนตัวยงนั่นแหละครับเพื่อนเช่นเคยนะครับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยจริงครับลบทุกคอมเมนต์ส่วนสำหรับสายจีกัดนะครับแอดมึนก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะ <laughs> น้ำตากูจะร่วงนะครับห้วยมันสิเป็นแนวไหน <laughs> ชี้แจงนิดนึงนะครับว่าเขาตั้งหัวข้อมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้ชาวลาวเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ยนะครับที่อยากจะเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยช่วยตอบกันนะครับแล้วแต่ใครจะตอบกี่ข้อก็ได้นะครับแหมไอแอดมินไม่ได้สนใจในเนื้อหาและรายละเอียดหรอกแต่จะคัดคอมเมนต์ดีๆมาให้ก๊วนมึนเนี่ยได้ชื่นใจหน่อยนะครับเผื่อวันข้างหน้าเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะเพื่อนบ้านของเราเนี่ยที่เป็นแรงงานเนี่ยจะได้ทยอยกลับไปอยู่บ้านเขาเมืองเขาไม่ต้องมาเป็นภาระให้กับประเทศเรานะครับแล้วก็แหมสิ้นเปลืองงบประมาณจากภาษีกูเด้อ <laughs> น้ำตากูจะร่วงนะครับเศรษฐกิจโตทุกปีคนไทยอิจฉาสปป.ลาว
ความคิดเห็นที่หนึ่ง
<laughs> ให้บอกก่อน ไม่มีใครนะครับคนไทยหน้าไหนไปอิจฉาอะไรพวกคุณทั้งนั้นนะครับอันนี้พวกคุณน่ะคิดไปเองนะครับเองนะครับไม่ได้นะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเรามีเศรษฐกิจขนาดใหญ่กว่าพวกคุณเยอะนะครับลำพังเศรษฐกิจของคุณน่าจะทั้งประเทศเนี่ยมันจะโตเท่าพัทยาได้หรือเปล่าวะ <laughs> ไอ้งามไส้
ความคิดเห็นที่สอง
น้ำตากูจะร่วงนะครับชาวลาวมีแต่คนมีเงินมีคำบ่เหมียนเพื่อนบ้านมีแต่คนยากจน <laughs> โอ้โหเลอะเทอะ ไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนนะครับคุณต้องระบุด้วยนะครับเพื่อนบ้านเนี่ยมุมไหนครับเพื่อนๆถ้าเกิดอยู่ด้านล่างเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับไอ้งามไส้เพราะอะไรเอ้าไอ้พวกนั้นมันชาวกาวนะครับ <laughs> โอ้โห แต่ถ้าเพื่อนบ้านสองฝ่ายอย่างฝั่งไทยหรือเวียดนามหรือด้านเหนืออย่างประเทศจีนหรือนู้นนะครับแหม ทางเฉียงไปทางพม่าเนี่ยเขาก็น่าจะมีเงินมีทองมากกว่าพวกคุณหรือเปล่านะครับแหมไม่เป็นไรนะครับก็ให้เขาเฮเอตโลดีใจไปหน่อยเพราะอะไรล่ะครับอย่างน้อยมันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของพวกเขานั่นแหละครับแหมน้ำตากูจะรั่วนะครับสลาดส่องใส ความคิดเห็นที่ 3 มีรถไฟความไวสูง ก่อนประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียน <laughs> โอ้โห ไม่มีอะไรเห็นแล้วมันชื่นใจครับแหมอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะอะไรล่ะครับก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับการที่เขามีรถไฟเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วนั่นแหละครับแหมมันมาพร้อมหนี้สินนะครับเราอาจจะมีช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพื่อนเพราะเราไม่ได้กู้เงินใครเราสร้างกันเองครับ <laughs> แถมเราเองนี่นะครับจะได้ประโยชน์จากการที่เราสร้างเองคืออะไรครับเราจะได้มีประสบการณ์เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้นะครับเทคนิคต่างๆครับเพื่อนเพื่ออะไรครับต่อไปวันข้างหน้าเรานี่แหละครับแหมอาจจะเป็นหนึ่งในประเทศที่ไปสร้างรถไฟให้กับภูมิภาคนี้นะครับหรือนะครับแหมอาจจะไปสร้างให้ประเทศอื่นในทวีปอื่นก็ได้นะครับเพราะอะไรล่ะครับก่อนหน้านี้เราก็ไปเดินสายสร้างรถไฟฟ้าให้กับประเทศหนึ่งในเอเชียอยู่นะครับ <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้โรดตาโปนที่
ความคิดเห็น
4 สปป.ลาวบ่มีคนเล่ร่อนจรจัดเหมือนประเทศเพื่อนบ้าน <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้ อันนี้ก็อาจจะจริงครึ่งแล้วก็ไม่จริงครึ่งเพราะอะไรล่ะครับเอาที่เขาไม่มีเนี่ยก็เพราะประชากรเล่ร่อนจรจัดของพวกเขาเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งนี่นะครับลักลอบเข้ามาในบ้านเราเมืองเรานะครับอย่างข่าวล่าสุดที่ สองแม่ลูกเนี่ยมาเก็บของกงของเก่าแล้วเงินคงจะเหลือใช้นั่นแหละครับแล้วก็เอาซื้อยามาเสพนะครับสุดท้ายก็แหมระงับยับยั้งกันไม่ได้นะครับจนเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยนะครับแหมต้องทำการเข้าควบคุมสถานการณ์นะครับสุดท้ายก็นู่นแล้วครับไปคุยกับลากมะม่วง <laughs> โอ้โห แล้วพอสืบเป็นยังไงครับโอ้โหตายแล้วนะครับแหมเข้าเมืองผิดกฎหมายครับเพื่อนอันนี้จริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะครับว่ามีเยอะมากเลยนะครับที่เข้ามาเป็นคนเล่ร่อนจรจัดในประเทศเรานะครับที่มาในรูปแรงงานแฝงมาทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายตอนแรกก็มาถูกกฎหมายหลังๆอยู่สบายนะครับรู้เยอะขี้เกียจนะครับก็เนี่ยนะครับแหมมาคอยก่อความวุ่นวายในประเทศเรามานั่งขอทงขอทานอุ้ยเยอะจริงๆเนี่ยมันน่าจะมีกระบวนการคัดกรองนะครับถ้าเป็นต่างด้าวเนี่ยผลักดันออกไปให้หมดจับมันติดคุกไปก่อนนะครับให้มันอดอดอยากๆหน่อยมันจะได้ไม่อยากเข้ามาครับเพื่อนแต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยจริงๆฝากหน่วยงานของรัฐด้วยนะครับ ควรจะหาทางออกหาวิธีแก้ไขหาวิธีช่วยเหลือนะครับอย่างเช่นนะครับหาพื้นที่ว่างๆนะครับจัดเตรียมให้เขาได้หลับได้นอนนะครับเป็นที่เป็นทางเพื่ออะไรล่ะครับอย่างน้อยก็ต้องป้องกันชีวิตเขาด้วยนะครับแหมเห็นเขาเป็นคนเล่ร่อนบางทีก็ต้องเข้าใจด้วยบางคนเนี่ยนะครับก็อาจจะคนพิการหรือคนแก่หรือว่าคนที่อาจจะวิตกจริตวิกลจริตอะไรแบบนี้หาวิธีหาทางออกแก้ไขร่วมกันนะครับไม่ใช่ผลักภาระให้กับชาวบ้านชาวช่องมาแจกคงแจกข้าวและคราวนี้ไอ้ต่างด้าวมันก็เข้ามาผสมปนเปเลยครับเพื่อน เพราะอะไรก็เราไม่รู้เราไม่ได้คัดกรองเห็นมันพูดไทยได้เราคนไทยมีน้ำใจเราก็ช่วยเหลือหมดนั่นแหละครับเพื่อนแต่ทำไมรู้ไหมครับมันเข้ามาสร้างปัญหาสร้างความชิบหายครับเพื่อนๆสร้างความอับอายให้กับประเทศของเรานะครับถ้าเรามีกระบวนการมีวิธีการช่วยเหลือเนี่ยคนเล่ร่อนจรจัดก่อนที่มันจะสายไปกว่านี้คืออะไรล่ะครับก่อนที่มันจะไม่สามารถคัดกรองได้นะครับก่อนที่คนที่พอมีเรี่ยวมีแรงเนี่ยนะครับเขาอาจจะมีโอกาสได้ทำงานทำการเนี่ยคุณก็จัดหาการหางานถ้าเขาเป็นคนขี้เกียจใกล้เขาทำน้อยหน่อยก็ได้ทำแค่พอกินอย่างน้อยเขาก็ไม่ต้องไปเป็นภาระสังคมนะครับเรื่องง่ายๆก็ไม่ค่อยหาทำกันหรอกครับไปทำอะไรก็ไม่รู้จะไปขนต่างดงต่างด้าวเข้าประเทศจะไปแก้กฎหมายนะครับไปหาประชากรจากประเทศอื่นนะครับแล้วก็ให้มาสิ้นเปลืองภาษีเรานะครับเพื่อนนี่นะครับถ้าหากว่าเราปั้นคนของเราเองเนี่ยให้มีศักยภาพเพิ่มขึ้นสักหน่อยเนี่ยเราก็ได้แล้วบุคลากรดีๆของประเทศชาตินะครับช่วยหาเงินดูแลเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะครับต่างด้าวเข้ามาเนี่ยบอกตรงๆมันขนเงินขนทองกลับบ้านมันเมืองมันนะครับไม่ได้มาช่วยเหลือเศรษฐกิจอะไรของเราทั้งนั้นสุดท้ายนะครับเราก็ต้องเอาเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยมาเสียเวลาปราบปรามพวกมันครับและถามหน่อยเจ้าหน้าที่นะครับกินเงินเดือนจากใครครับภาษีคนไทยทั้งนั้นเห็นไหมล่ะครับเพื่อนยุทธวิธีในการล้างผลาญงบประมาณภาษีกูเนี่ยมันเยอะจริงๆเนาะ <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสีย
ความคิดเห็นที่ 5 เกิดเป็นซาวลาว มีแต่คนอิจฉา ยกตัวอย่างประเทศไทย ชอบทำคลิปใส่ร้ายสปป.ลาว เรื่องค่าเงินกีบ <laughs> โอ้โหไอ้ปัญญาอ่อน ต้องบอกก่อนนะว่าคลิปเกือบทั้งหมดอ่ะไม่ใช่คลิปของคนไทยนะครับบอกก่อนนะครับมีแค่สื่อบางสื่อที่มันชอบหากินบนความแตกแยกแค่ไม่กี่ช่องเท่านั้นส่วนใหญ่นะครับคอนเทนต์ที่ทำออกมาเนี่ยมีแต่คนลาวทั้งนั้นเลยนะครับลำพังคนไทยมันจะไปรู้เรื่องอะไรกับสปป.ลาวเพราะอะไรเราไม่ได้มี connection กับชาวลาวเลยนะครับ <laughs> มันต้องเป็นคนลาวเท่านั้นที่อ่านภาษาลาวออกแล้วก็ฟังภาษาลาวหูเรื่องนะครับคนไทยอ่ะฟังได้แบบงูงูปลาปลานะครับบอกตรงๆนะครับเราไม่ได้สนใจประเทศที่เจริญและพัฒนาน้อยกว่าเรานะครับคนไทยนู้นแหมแม้แต่คนไทยอีสานเนี่ยเขามองประเทศที่เจริญแล้วนะครับบอกก่อนอย่างเกาหลีตรงเกาหลีใต้ญี่ปุ่นหรือทวีปอเมริกานะครับหรือทวีปยุโรปเพื่อนหรือออสเตรเลียนะครับเขาจะไปทำไมสปป.ลาวทำมาหากินก็ไม่พอกินหรอกเพราะอะไรค่าเงินกีบมันถูกครับ <laughs> ทุกวันนี้ก็มีแต่คนลาวเนี่ยแห่กันมาทำงานโอ้โหจนล้นบ้านล้นเมืองมาเอาพงเอาผัวมาคลอดลูกก็เยอะจริงๆนะครับบอกก่อนนะครับคนไทยไม่มีใครอยากไปเที่ยวลาวทั้งนั้นคนที่ไปเที่ยวลาวนะครับต้องขอย้ำคิดย้ำทำครับก็คือคนลาวแล้วก็ลูกหลานชาวลาวที่อีพออีแม่เนี่ยมันมาคลอดอยู่ที่นี่นะครับ
โอ้โห แล้วก็รบกวนนะครับไอ้นักวิชาล้นนักวิทยาขาดอย่าเอาคำว่าลาวกับไทยด่ากันก็เหมือนเอากระจกมาส่องหน้าตัวเองไร้สาระมันคนละเผ่าละพันไปแล้วว่าอะไรล่ะครับนู่นมันไปโดนชาวแกว่านอนคืนส่องใสทะลวงรูมันทำเป็นจำไม่ได้หรือไงวะก็มีแต่พวกคุณนั่นแหละก็เชื้อสายลาวเท่านั้นที่พยายามเอาประวัติศาสตร์ของพวกคอมมิวนิสต์สปป.ลาวมาล้างสมองคนไทยอีสานนะครับแหมต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วลาวเป็นของไทยครับเพื่อนแต่ถูกฝรั่งเศสมันแย่งยึดไป อีสานไม่เคยเป็นของลาวนะครับ <laughs> ยุคสมัยที่ได้รับเอกราชก็แทนที่จะเลือกกลับมาอยู่กับไทยไม่ใช่นะครับไอ้พวกนี้ชอบก่อความวุ่นวายอยากเป็นใหญ่เป็นโตครับเพื่อนสุดท้ายเป็นไงครับลำบากกันดารนะครับ <laughs> ก็ไม่วายนะครับต้องมาเป็นภาระประเทศเรานะครับเพื่อนเนี่ยต้องรับผู้อพยพต้องบอกก่อนนะครับคนที่เป็นคนอีสานเก่าแต่อยู่ฝั่งลาวเนี่ยนะครับแล้วอพยพมาอันนี้ไม่ได้ว่านะครับว่าเฉพาะไอ้พวกลูกลาวผสมแก้วนะครับต้องบอกก่อนว่าโอ้โหเผ่าพันธุ์มันแตกไปแล้วครับเพื่อนๆแต่ที่มันน่าเจ็บใจคือสุดท้ายก็ไม่พ้นประเทศไทยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปิดประเทศมาคบมาค้ามาขายให้แรงงานเข้ามาป่านนี้มันก็กันดารอยู่ <laughs> และยังมีหน้าเราช่วยเหลือทุกอย่างยังมาด่าบูลลี่ด้อยค่าพวกเราอีกโอ้ตายแล้ว
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
ประสาทกูเสียเขาถึงเรียกไอ้เนรคุณนะครับ